สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมพี่น้องมื้อนี้กะพบกับมักหลานาวินตอนเช้าๆนะครับผมพี่น้องกับข้าวกับน้ำที่ผมเอามาฝากพี่ฝากน้องหลังจากมาว่านี่ว่าสิพาพ่อจ๋าซาซิมิกินดิบนะครับผมที่พ่อเพิ่นบ่กินน้ำพี่น้องเพิ่นกินเลยหนึ่งสุกสู่เพิ่นกินมื้อนี้มักหลามากินผู้เดียวครับผมพ่อบ่ได้มากินน้ำมื้อหน่อยบ่ได้มาน้ำหลานไปโรงเรียนนะครับมื้อหน่อยเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นครับผมอยู่บ้านมื้อนี้ก็ได้ว่าสิซาซิมิกุ้งเจ็ดสีมังกรนะครับผม กุ้งใหญ่กับแจ่วบ้านเฮาเนี่ยครับผมนาวินถือแจ่วบ้านเฮามันแซ่บถ้าแจ่วซีฟู้ดนั่น ผมบ่อยากถือปานใดพี่น้อง <laughs> เปื่อยผมก่อนเด้อครับ นี่มาพี่น้องครับกินกับข้าวเด้อครับผมซาชิมิกุ้งใหญ่แล้วก็แกล้มผักสลัดกรอบคือเก่าบรรยากาศยามมื้อเช้าฟังเสียงนกเขาขันกุ๊กกู้กุ๊กกุ๊กกู้กุ๊กนี่ครับพี่น้อง จำให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นละครับผมมา ไก่ได้บาทนี้วน ไปเด้อไปเด้อไก่ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆตุ๋ยเลย อืม เนื้อพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งครับผมใสๆเลย ตุ๋ยเจียวอ่างเพียงเนาะ หืม รสชาติเข้ากันอยู่นะพี่น้อง กับแจ่วบ้านเฮา แจ่วบ้านเฮาคุ้นมันหวานส้มๆเก็บงาวใส่ จักหน่อย ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นจักหน่อย ถ้าเฮ็ดเป็นแจ่วพวกแจ่วซีฟู้ดนี่พี่น้อง อัน ผมมันบ่สู้ปานใดมันผัดเผ็ดแห้งครับผมพี่น้องตัวนั้น อืม บรรยากาศแต่ดึกแต่เช้า อืมเนื้อเพิ่น <coughs> คือ เอาแบบนี้ได้ครับผม มาพี่น้องครับ อ๋อ ไม่ต้องกามสีน้องมันกามเถอะอืม เนื้อมันออกแดงๆจักหน่อย ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเบิ่ง กามมัน บ่ได้ทุบมากกับมันไกลตัดเอา เนื้อกามมันสิหยาบๆกรุบๆจักหน่อยมันสิแซ่บ ตัดกับบ่เข้ากรรไกรก็ได้ นี่ พี่น้องเบิ่งนะครับผม พี่ครับ หืม เนื้อวางแข็งแซ่บ กรุบดี กุ้งมันกะ มันเป็นแซ่ฟิตมาเนาะครับผมพี่น้องมันอาจสิบ่คืออั่น ตัวที่เพิ่นกินสดๆที่อาจารย์เพิ่นกินหลายๆคนนะครับผม เนี่ยตัวนี้นะวินก็ได้มาแบบบ่สดปานใดมันเป็นตัวแซ่ฟิตแต่ว่าลองซิมซาซิมิเบิ่ง เข้ากันขนาดกับผักกรอบ แซ่บครับ หัวเสื่อนนี่มัน แหลมแหลมพี่น้องครับเป็นคือน้ำนี่แหละ ปักมือเฮาก็ได้ได้นี่ครับ <coughs> แต่เด็กแต่เช้า มื้อนี้พ่อจ๋าก็ไปสนามงัวเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนที่ถามหาอีพ่อนะครับมื้อนี้เพิ่นไปสนามงัวไปเอางัวไปตลาดครับกับ กับซุมลุงซุม หลานเพิ่นครับผมเพิ่นพากันไป อืม ปึ๊บบ่ได้ตัดมาไว้เลยพี่น้อง เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยปอกกินข้าเลยเห็นเขาเจ้าเฮ็ด เห็นอาจารย์เพิ่นกินอยู่ในคลิปคือเป็นตาแซ่บแท้ เนื้อหวานอ่องต้องหลายพี่น้องพุ่นน่ะเนื้อแข็งแข็งได้ครับผม บรรยากาศมืดเขามืดเขาฝนสิห่ำหัว อืม อืมอืม อืม อยากลองกินแบบ เพิ่นดิ้นได้นะพี่น้อง เราออกมาเฮ็ดแบบสดๆเลย ดิ้นตับตับตับเลย นี่ก็อยากสดอยู่ แต่ว่าแซ่บ ฟิตแหน่มาเนี่ยมันก็บ่สดแรงปานใดแต่ว่าสดปานกลางพี่น้อง อืม ครับผมพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้บักหลานาวินน้องนาวินก็ได้เป็นกุ้งซาซิมิกุ้งเจ็ดสีโตละโลพี่น้องเอามาสั่งนาวินได้มาสองกิโลเพิ่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง บักหลาก็เอามาสู่พ่อกินเหลือนี่บักหลาก็สิเอามาต้มยำพี่น้องเพราะว่านี่พ่อก็บอกว่าแซ่บอีหลีหำมาจากกะกุ้งหยังพ่อบ่เคยเห็นจักเทื่ออีพ่อเพิ่นว่านะครับผม กะแกล้มผักกับ แจ่วบ้านเฮาครับผม ซาซิมิกินสดๆรสชาติอุ้ยหวานฉ่ำเยิ้มเลยพี่น้องครับแซ่บ กะสำหรับมื้อนี้กะฝากพี่ฝากน้องฝากไลค์ฝากแชร์ให้น้องนาวินให้บักหลานาวินเด็กน้อยผู้นี้นำเด้อครับผมกะกับข้าวกับน้ำมื้อนี้ก็ได้แต่เดึกแต่เช้าตาก็ยังตูบๆเสียงก็ยังบ่ทันเต็มที่ปานใดครับผมมันตื่นแต่เช้าเพียงตื่นแต่ตีสี่พู้นครับ มาเฮ็ดของมาถ่ายคลิปกะสิลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ขอพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพมีเงินมีทองไหลมาเทมาเด้อสำหรับมื้อนี้ บักหลาผู้นี้ก็สิกราบด้วยคำว่าขอบคุณที่เขามารับชมคลิปพี่น้องสุขุสุขคนที่เขามาให้สนับสนุนมาให้แรงเชียร์แรงใจบักหลาในมื้อนี้กราบขอบคุณครับผม